ฝันร้ายของชาวเกมเมอร์เมื่อนักพัฒนาสามารถปลดล็อกการ์ดจอลดแรงขุดให้กลับมาขุดได้ 100% เหมือนเดิมแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้มอก็จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับการปลดล็อกการ์ดจอลดแรงขุดกันนะครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบความวัวยังไม่ทันหายเลยความควายก็เข้ามาแทรกกันแล้วนะครับผมเพราะว่านักพัฒนา NiceHash นะครับผมหรือว่าเว็บที่เราใช้ขุดบิตคอยน์กันนี่แหละ สามารถปลดล็อกตัวการ์ดจอที่เป็นชิป LHR หรือว่า Light Hash Rate ได้แล้ว ก็คือสามารถนำการ์ดจอ RTX 3000 Series ของ NVIDIA เนี่ยกลับมาขุดได้ 100% เต็มเหมือนพวกรุ่นที่ไม่มี LHR แล้วนั่นเองนะครับผมแต่จะทำไม่ได้อยู่ 2 รุ่นนะครับผมก็คือรุ่นที่เป็นตัว RTX 3050 แล้วก็ตัวที่เป็น RTX 3080 12 GB นะครับผม 2 ตัวนี้ยังปลดล็อกไม่ได้นะ โดยตัว RTX 3080 Ti เนี่ยเดิมๆแล้วนะครับผมขุดได้อยู่ที่ราวๆ 85-88 MHS นะครับแต่พอปลดล็อกแล้วเนี่ยจะเพิ่มแรงขุดไปเป็นราวๆ 120 MHS กันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นตารางให้ดูนะครับผมตัว RTX 3060 LHR เนี่ยก็จะขุดได้ราวๆสัก 50 MHH นะครับผมก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึง RTX 3080 Ti LHR นะก็คือประมาณ 120 MHH นั่นเองนะที่บอกไปตั้งแต่แรก โดยเงื่อนไขของการปลดล็อกของเขานะครับผมก็คือต้องใช้ตัวระบบปฏิบัติการที่เป็นของ Windows เท่านั้น แล้วก็รองรับเฉพาะตัว Algorithm Dagger Hashimoto หรือว่า eThash เท่านั้นนะครับผมไว้ขุดพวก Ethereum อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ล่าสุดนะครับผมเมื่อเช้านี้นะครับผมวันที่แอนมอนอัดนี่แหละนะก็มีข่าวใหม่ออกมานะครับผมก็คือเขาสามารถปลดล็อกแรงขุดได้แล้วทุกรุ่นจริงๆ แล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะบน Windows ด้วยนะผมสามารถทำบน Linux ก็ได้นะครับก็คือสามารถใช้พวก RTX 3050 หรือว่าเป็นตัว RTX 3080 12 GB เนี่ยก็เอามาขุดปลดล็อกได้ 100% แล้วนะผมผ่านตัว NB Miner เวอร์ชัน 4.0 นะครับผมซึ่งก็เป็นของทีมงาน NB Miner หรือว่า Nebu Miner นั่นเอง โดยที่เขาทดสอบนะผมก็คือใช้ driver ของ NVIDIA เวอร์ชัน512.15 บน Windows แล้วก็เวอร์ชัน510.60 บน Linux นะครับแล้วก็จากที่ไปอ่านในคอมเมนต์มาของต่างประเทศนะก็คือเหมือนจะปลดล็อกได้แล้วจริงๆนะครับ 100% นะเท่ากับว่าต่อไปนี้เนี่ยการ์ดจอ RTX 3000 Series ของ NVIDIA นะครับผมทุกรุ่นทุกตัวทุกลาย สามารถนำมาขุด Ethereum เนี่ยได้ 100% เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับผมทำให้ราคาการ์ดจอช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นปรับลงกันอยู่นะครับผมแล้วก็จากที่มันไปเช็คมานะครับผมราคาการ์ดจอหลายๆรุ่นเลยนะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็น RTX 3000 Series เนี่ยราคาจะขยับบวกจากเดิมก่อนหน้านี้นะครับประมาณ 1,000 จนถึง 3,000 บาทด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมแม้ว่าเขาจะปลดล็อกการลดแรงขุดได้แล้วนะครับแต่ราคาพวก Bitcoin Ethereum ช่วงนี้เนี่ยราคาเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยก็คือร่วงยับ
ร่วงยับ
ตัว Bitcoin เองเนี่ยราคาเนี่ยต่ำกว่า 32,000 เหรียญแล้วนะครับ ตอนที่แม่บอลถ่ายอยู่เนี่ยราคาอยู่ที่ราวๆ 30,000 ต้นๆนะครับผมจนถึงแบบ 31,000 นะหรือว่าตีเป็นราคาไทยๆเนี่ยประมาณสักล้านต้นๆจนถึง1,100,000 บาท ส่วน Ethereum ก็เหมือนกันนะผมราคาก็ตกมากนะผมเห็นต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 76,300 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สวิงอยู่ที่ประมาณ 70,000 ปลายๆ 80,000 ต้นๆ ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไอ้บอลแบบแอบได้ยินมาว่าชาวเหมืองที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวในการขุดเหรียญอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับผมก็คือมันจะเริ่มไม่คุ้มค่าไฟกันแล้วนะครับผมจะหันไปใช้การ์ดจอค่ายแดงที่มันกินพลังงานน้อยกว่า แล้วก็ขุดได้คุ้มทุนมากกว่านั่นเองนะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมืองแตก หรือว่าที่มีการ์ดจอมือสองล้นออกมาตลาดหรือเปล่านะครับผมนี่ไอ้บอลก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะเห็นเขาลือๆกันมา แต่ที่แน่ๆคือการ์ดจอ AMD ที่เป็นตัว RX 6000 Series ตัวที่เป็น 6,600 ขึ้นไปเนี่ยของแบบหายากมากนะผมแทบจะไม่เห็นมีร้านไหนขายเลยนะผมมีแต่ค่ายเขียวกันซะส่วนใหญ่นะครับผมตอนนี้นะยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมคิดเห็นเรื่องนี้หรือว่าขุดอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะผมที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องอื่นก็ได้นะผมเดี๋ยวแอดบอลจะมาอ่านแล้วก็ถ้าตอบได้ก็จะตอบให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟนี่นะครับ